มื้อนี้นะคะ เราก็
อรุณสวัสดิ์ทุกคน
อารุณสวัสดิ์จังไดตอนค่ำแล้ว เราก็เข้ามาแบบว่า
เป็นอยู่ เมืองจีน
เขาเอิ้นว่าสำเพ็งนะคะสำเพ็งนะคะมันจะพาเขาสิไปซื้อของเขาสิไปช้อปปิ้งกันนะคะมื้อนี้ วันนี้เราก็พกเงินสดมาเต็มเป๋านะคะ
จากบาท
อ่า
เออดีมาก
ร้อยสี่สิบร้อยหกสิบบาท
ไอซิติกมีด้วย
มีจักบาท
โอ้ เป็นร้อย
แปดร้อยโอเคมื้อนี้เขาจะใส่เงินแค่เก้าร้อยหกสิบบาทกันนะคะ ไปเลยค่ะ
เยอะ
มันหาอันนี้เจอใช่ไหมลูกมันอ้วนอ่ะใส่เงินเก้าร้อยห้าสิบเองสีซื้ออีกได้
บ่มีจากบาทเด้
บ่มีจักบาทเลยจิ มีเท่าไหร่
อ้าวบ่มีเสร็จเลย
มีจักบาท
อืม เอ่อสามร้อยแปดสิบ สี่ร้อยยี่สิบบาท
สี่ร้อยยี่สิบกับนางบีอีกร้อยหกสิบเป็นห้าร้อยแปดเป็นหกร้อย
เยอะ ห้าร้อยแปดสิบห้าร้อยแปดสิบ
ห้าร้อยแปดสิบ เราจะใส่ห้าร้อย
ฮะ
<laughs>
อิหยังก็
บ่มีอีหยัง
<laughs> บอกไหม
บ่ โอ้อันนี้สวยมาก
ให้อันใด
This
เออนี่แหละ เฮ้ยนี่แหละที่เขาอยากได้
ไอ้ดี ที่อยากใส่จังซี่
อยากใส่จังซี่
Hello
สวัสดีค่ะ นี่ใส่ใส่ใส่
นี่ yes
อันนี้ใส่ดีบ่
ใส่ดีขอไปเบิ่งคุณ อ่านี่นี่นี่ใส่มงกุฎ เออ นี่แหม่ เอาถ่ายรูปก่อน
แล้วอันนี้ให้มึง
โอ้โหแล้ว
สติ๊กสติ๊ก เยอะ โอ้ทรงสวยมาก
เอา
เอาปะ ใส่เบิ้งลอง test เบิ้ง
Oh my god no
ฮะ อีหยังให้เบิ้งได้
ดี
เออลองใส่เบิ้งเอา
สีฮ้อน
เอาแว่นตามานี่ เอา
อันนี้ใส่ดิ
เอาลองเบิ้ง โอ้
พี่มองสติ๊ก เดี๋ยวเลยไอสติ๊ก เอาใส่แต่กับหมาอยู่บ้าน
yes ไอ้สติ๊กซื้อ
เนี่ย
แมน
อีหลีบ่
แมน
This mother
Yes
นี่
เท่าไหร่คะนี่ อันนี้หกร้อยห้าสิบบาทจ้ะ เอาเอาให้พี่อันหนึ่ง
อ้าวบ่มีตังค์แล้วนาฬิกากับห้าร้อยบาทเด้
เอาพี่อันหนึ่งเด้อ
ติ๊กใส่บ่ ติ๊ก
โลบ่
รอรอแห้งรอไหล
Really I want ten look no
อืม
โอ้โหหล่อมาก
โอ้ เฮ็ดหัวมั้งเฮ็ดหัว
เสียงคือมะ อ๋อนี่มัน สติ๊กหอน จะเป็นคือขักบักฮาเมือง อันนี้จิ้งจอกสำเพ็งหรือเปล่าคะเนี่ย ขนาดเบี้ยวสั่นหมาอย่างนั้นสิ หมาแล้วเพีย
หอนมาก
ขอโทษนะคะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ มาค่ะลูกแม่ นะคะ
ใส่หมวกเลยเห็นไหม
ไอสติ๊ก
ซื้ออะไรแล้ว
ซื้อหยัง บ่
แต่งหน้า
เฮ็ดเล็บ
เฮ็ดเล็บแต่งหน้า มวยมวยตา
มอยตา ไปเฮ้ย เอ้อเอ้า เอ้า
ทางนี้ค่ะ อ่ะไม่ใหญ่ เยาวราชวังมาก
สวยไหม
อันนี้ก็น่ารักได้อย่างมุ้งมิ้ง
เสื้อกันฝนเนาะนี่
มุ้งมิ้ง
เออเอ้ยเสื้อกันฝนนะ
ไหน บ่บ่ค่อยออกตากฝนจักที
ดี เขาเจอแล้วครับสิ่งที่เขาตามหามานาน
เอาด้วยไม่ได้เหรอ
เอาอะเอาสีลายเสือนะ
ได้เสื้อสาว ได้ค่ะแล้วเราก็กำลังเดินไปเยาวราชกันนะคะเราจะไปหาของกินแซ่บๆค่ะ แซ่บก็แซ่บกับทะเบิงเด้อเขาจะบอกว่าที่เยาวราชของกินแซ่บมากว่าสันจะเขาสีแซ่บหน่อยแซ่บหน่อยก็ได้
แซ่บป่ะไอ้สติ๊ก
อีหยังแซ่บ
บอกเบิ้ง
ของกิน
บ่ฮู้
แซ่บ
สีซิมก่อน
ไปชิมกันเหรอโอเคโอเคเดี๋ยวไปชิม
จิ้มก่อนเออโอเคไปไป
แซ่บบ่
Yes. Yes.
แซ่บหลายแซ่บหลาย
แซ่บ
ไปเข้า
แซ่บปะ
เดี๋ยวกินหมดเด้อ
<laughs>
หิว
หิว โอ้กินใหญ่เลยแบบนี้
แซ่บมาก น้ำจิ้มอร่อยจริง
เอาหยาดกันกินแล้วเอา อือเอา
โอ้ยได้หนวดอ่ะ
แซ่บปะ
ไปผักก่อน
จะเป็นลมนะ
เป็นผักบ้านๆเอาบักพริกหน่อยพริกสดเราไม่มี พริกแดงไม่มี ถุงละจากบาทจ้ะ
อืม บ่เด็กชอบนี่
ชอบอะไร
นี่บ่เด็กมากนี่บ่
ติ๊กมันมีเรื่อง
บ่เด็กนี่
มึงมาแต่ละอัน ว่าบาปแหงเจลูมี่
จักบาท นี่ บ่เด็ก สั่งจักบาท
ติ๊กไม่เคยคิดดีเลย และแล้วเราก็มาหนึ่งวันจันทร์สองค่ำเกินไปนะคะเขาก็บ่ได้อีหยังเลยค่ะ ก็ได้นิดๆน้อยๆได้คนตานั่งบีประมาณสองร้อยคู ตามนั้นเลยค่ะ ติ๊กในพวกปี ตามนี้นะคะเดี๋ยวเรามาใหม่ค่ะ อาหารเยาวราชเราก็ไม่ได้กินนะคะ เออ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ